สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลองมาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยนะครับ จากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งบทความรายงานแล้วก็ความเห็นต่างๆ
ค่ะ
เกี่ยวกับเอ่อรายชื่อคนที่รวยที่สุดในโลก อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
มาดูกันว่าใครอยู่ตรงไหนทำอะไรถึงรวย และภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะว่านอกจากแค่รายชื่อเนี่ย มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องพลังของเทคโนโลยีคือขับเคลื่อนความมั่งคั่งเยอะมาก
ครับ อืม
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งมันก็มีเสียงสะท้อนเรื่องเอ่อความเหลื่อมล้ำที่แบบดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทั้งสองด้านเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่ top ห้า ก่อนเลยไหมครับ จากข้อมูลล่าสุด Forbes สองพันยี่สิบห้า
ได้เลยค่ะ
อันดับหนึ่งเอ่อไม่พลิกโผเท่าไหร่ อีลอน มัสก์เจ้าเก่า Tesla SpaceX แล้วก็มี เอ็กซ์ เอ ไอ บริษัท เอ ไอ ของเขาด้วย
ค่ะ คนนี้ทรัพย์สินเยอะมากประมาณ สามร้อยสี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ ทิ้งห่างพอสมควรเลย
ครับผม ตามมาติดๆอันดับ สอง กับ สาม นี่โอ้โห เบียดกันมาเลย
ใช่ค่ะ เบียดกันมาก อันดับ สอง ก็มาร์คซักเคอร์เบิร์กจาก Meta หรือ Facebook เดิม ประมาณ สองร้อยสิบหก พันล้าน
อืม
แล้วก็อันดับ สาม เจฟเบโซส ผู้ก่อตั้ง Amazon ที่ สองร้อยสิบห้า พันล้าน คือต่างกันนิดเดียวเองค่ะ
จริงด้วยครับ ใกล้กันมาก สะท้อนว่าหุ้น tech นี่มาแรงจริงๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วอันดับ สี่ล่ะคะ
อันดับ สี่ Larry Ellison จาก Oracle ซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ อันนี้ก็สาย tech เหมือนกัน ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พันล้าน
ค่ะ
แล้วก็อันดับ ห้า มีหลุดจาก tech มาคนหนึ่ง Bernard Arnault และครอบครัว กลุ่ม แอล วี เอ็ม เอช สินค้าหรู
อ๋อ ลุยวิตตองดีออลอะไรพวกนั้นนะคะ
ใช่ครับ กลุ่มนั้นเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พันล้าน ก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีปาเข้าไป สี่ ใน ห้า อันดับแรก
ใช่ค่ะ คือภาพรวมใหญ่ขึ้นเนี่ยก็น่าทึ่งนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีมหาเศรษฐีระดับพันล้านเหรียญทั่วโลก เอ่อ มากถึง สามพันยี่สิบแปด คน
โห สามพัน กว่าคน
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าตั้ง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนแน่ แล้วทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดนะคะ แตะ สิบหกจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์
ล้านล้าน
ค่ะ เพิ่มขึ้นเกือบ สอง ล้านล้านดอลลาร์ในปีเดียว
โห ตัวเลขมันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แล้วการกระจายตัวล่ะครับ ประเทศไหนนำ
ก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ ที่มีมหาเศรษฐีเยอะสุด เกือบพันคนแล้วค่ะ เก้าร้อยสอง คน
เกือบพัน
ค่ะ ตามมาก็จะเป็นจีนแล้วก็อินเดีย ส่วนของไทยเราเองก็มีติดอันดับโลกเหมือนกันนะคะ
อ๋อ มีใครบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่น คุณธนินท์เจียรวนแห่ง ซี พี Group อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็มีคุณสารัตน์รัตนาวดีจาก Gulf Energy อันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ครับผมก็ถือว่ามีคนไทยติดอันดับอยู่ด้วย แต่ทีนี้ในขณะที่ความมั่งคั่งมันดูเฟื่องฟูในกลุ่มบนๆเนี่ย มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ
มีรายงานจาก Oxfam ใช่ไหมครับ ชื่อ Takers Not Makers อันนี้เขาชี้ภาพที่ต่างออกไปเลย
ใช่ค่ะ เป็นมุมที่แบบชวนให้เราคิดเหมือนกัน คือรายงานนี้เขาระบุว่าคนที่รวยที่สุดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แรกของโลกนะคะ
ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ถือครองทรัพย์สินเกือบครึ่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความมั่งคั่งรวม
โห ครึ่งหนึ่งอยู่ที่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ สวนทางกับประชากรเกือบครึ่งโลกเหมือนกัน คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะคะ ที่ธนาคารโลกเขากำหนดไว้ หกจุดแปดห้า ดอลลาร์ต่อวัน
อืม ช่องว่างมันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แล้วออกแฟมเขาอธิบายเรื่องที่มาของความมั่งคั่งที่มันกระจุกตัวแบบนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
คือรายงานเขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะว่าความมั่งคั่งของมหาเศรษฐีในยุคปัจจุบันเนี้ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะไม่ได้มาจากการสร้างนวัตกรรม หรือว่าการผลิตโดยตรงเสมอไปนะคะ แต่อาจจะมาจากเอิ่มมรดก การผูกขาดทางธุรกิจ หรืออาจจะเป็นความได้เปรียบจากเครือข่าย พวกพ้องอะไรแบบนั้น
อ๋อ คือเป็นมุมมองที่ต่างจากภาพที่เรามักจะเห็นว่าเป็นผู้สร้างอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เขานำเสนอขึ้นมา
น่าคิดมากครับ แล้วเรื่องการคาดการณ์อนาคตล่ะครับ เห็นว่ามีพูดถึงเศรษฐีระดับล้านล้านดอลลาร์ด้วยเหรอครับ
มีค่ะ คืออัตราการสะสมความมั่งคั่งตอนนี้มันเร็วมากจริง ๆ จนมีการคาดการณ์กันว่า โลกเราอาจจะได้เห็นมหาเศรษฐีระดับ เอ่อ trillionaire นะคะ ล้านล้านดอลลาร์
Trillionaire
คนแรกในอีกไม่นานนี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีลอน มัสก์นะคะ ที่ถูกจับตาแล้วก็อาจจะมีตามมาอีกอย่างน้อย ห้า คนภายใน สิบ ปีข้างหน้า
โห อีก ห้า คนใน สิบ ปี คือ มันแสดงให้เห็นว่าความมั่งคั่งมันเร่งตัวแบบ กระจุกตัวอยู่ข้างบนจริง
ใช่ค่ะ การเร่งตัวมันสูงมาก
ๆ ซึ่งประเด็นเรื่องความมั่งคั่งกระจุกตัวแบบนี้ ก็เอ่อมีผู้นำออกมาแสดงความกังวลเหมือนกันอย่างอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนก็เคยเตือนเรื่องรางกอตัวตัวโครงกลุ่มการทางเศรษฐกิจ
ๆ ค่ะ
แล้วก็เรียกร้องเรื่องการเก็บภาษีที่เป็นธรรมมากขึ้น อันนี้คือเรานำเสนอตามข้อมูลที่ปรากฏนะครับ ไม่ได้แสดงความเห็นส่วนตัวใด
ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อเสนอของ Oxfam ในรายงานฉบับเดียวกันเลยนะคะ คือเขาก็เรียกร้องให้รัฐบาลต่างๆ อาจจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง
ๆ ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
รายได้ระหว่างคนที่รวยสุดๆ กับคนที่จนสุดๆ ลง หรือว่าปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อควบคุมบริษัทข้ามชาติให้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการเพิ่มอัตราภาษีสำหรับกลุ่มคนที่รายได้สูงมากๆ หรือคนรวยมากๆ นะคะ
อืม ครับผม ก็สรุปแล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าความมั่งคั่งมัน มันกระจุกตัวมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของเทคโนโลยีเนี่ย เป็นเครื่องยนต์สำคัญเลยที่สร้างแล้วก็เพิ่มพูนความมั่งคั่งอย่างเร็วมากๆ ให้กับคนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายไว้นะคะว่าสัญญาณพวกนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคต
ครับ
แล้วสังคมเราจะปรับตัวหรือจะมีแนวทางรับมือกับช่องว่างที่มันดูเหมือนจะ กว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ได้ยังไง
นั่นสิครับ
คงเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปง่าย ๆนะคะ แต่ก็น่าจะชวนให้พวกเราทุกคนกลับไปขบคิดกันต่อค่ะ
อืม